สอง เอ แม่ไม้ไม้แดงอยู่ ไม่เป็นไร แม่จ๋าหนูขออนุญาตขออนุญาตไม่ไม่ใช้ไม้นะ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะแม่นะ หรือว่าก้องก้องนิดนึงนะคะ ลูกค้า ไหมพรม เก้าศูนย์สอง อยากดูฮูดได้เลย อุ้ยฮูดเหลือรุ่นไหนเยอะๆวะ ฮูดเราเหลือรุ่นไหนเยอะๆอ่ะแม่ ไหมพรม ไหมพรมรวม เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง เป็นงานไหมพรมรวมทรงนะคะ มันจะออกทั้งสเวตเตอร์ ทั้งคาร์ดิแกน คอเต่า เสื้อคลุมทุกอย่าง นี่อุ๊ยสวย อันนี้จะเหมาะกับคนที่แบบเลือกไม่ได้ ขายไหมพรมญี่ปุ่นนะคะ ขายไหมพรมญี่ปุ่น ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นคาร์ดิแกนหรือว่าสเวตเตอร์ เอารุ่นรวมไปได้เลยลูกค้า เอารุ่นรวมไปได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยกิโลพี่ นี่สวย ขายอยู่ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมเอ่อราคายังไม่ปรับขึ้นให้นะคะพี่จ๋า จริงๆ ราคาเตรียมจะขึ้นเป็น สองเก้า แต่เดือนนี้ อุ้ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนี่หว่า สองพันห้าร้อย บาทลูกค้า สองพันห้าร้อย เก้าศูนย์สอง นะคะ วันนี้ เก้าศูนย์สอง ก็ออเดอร์มาดีมากเลย บ้านละสองลูกนะคะ สามลูก สองพันห้าร้อย หนูส่งฟรีให้ลูกค้า สองพันห้าร้อย หนูส่งฟรีให้ อยากดูแจ็คเก็ตเอ่อโค้ทวูแจ็คเก็ตใช่ไหมคะพี่เข็มนี่อู้สวย คาร์ดิแกน เสื้อกั๊ก อันนี้งานร้อยโลนะคะ <coughs> นี่ งานร้อยโลของญี่ปุ่น คุณพี่ร้อยโลของญี่ปุ่น ออกแบบจิปาถะเลย ออกรวมทุกอย่างเลยนะคะ ก็เบอร์ขายดีเลยแหละนะจ๊ะ เบอร์ขายดีเบอร์ยืนพื้นขายกันเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าจ๋า แต่ตอนนี้หนูมีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ ใครที่แบบว่า อยากประหยัดอะประหยัดทุนค่าส่งไปได้อีกนะแม่นะ จะได้รีบสั่งซื้อกัน อุ้ยลูกค้านี่สวยนะคะ แล้วก็แอบกระซิบบอกก่อนนะแม่วันนี้ <coughs> เจ็บคอเลย เดี๋ยวต้องเก็บคอเอาไว้รองาน ยู เอส แม่ค่ะ ใครรองาน ยู เอส มีใครรองาน ยู เอส ไหมคะ ยู เอส ล็อตพิเศษ เดี๋ยวจะมาแล้วเออนะคะ ใครที่เป็นสายแบบ โอ้โกดังนี้มีอะไรสวยๆ มาขายอีกเรื่อยๆ แม่รอ รอเลย อุ้ยเป็นความเก๋ นี่ ประมาณกี่ตัวรุ่นนี้ค้าหนาบาง แต่ส่วนใหญ่จะเน้นตัวอ๋อกึ่งหนาเนาะพี่เนาะ แขนยาวนะคะมี่จ๋าสามร้อยตัวโดยประมาณ สองพันห้าร้อย ส่งฟรีให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวหนูขึ้นรหัสลูกใหม่กับลูกลูกรีวิวให้เด้อนะอุ้ยนี่สวย นี่ Uniqlo ขนฟลีซส่งฟรีค่ะ พี่ขนฟลีซพันเก้าส่งฟรี ฟลีซป้ายลิงพันเก้า ฟลีซ เอฟ เจ สองพันห้า ฟลีซ เค ดับเบิลยู อี สามพันเก้า ส่งฟรี วันนี้วันสุดท้ายนะคะพี่จ๋าแพนด้ากระสอบแตกคือขนฟลีซหรอคะราคาเท่าไหร่ ตัวไหนเอ่ยแม่แพนด้าจะเอ่อ ผ้ากระสอบแตกตัวที่เป็นเสื้อโค้ทนะ นะคะกระสอบแตกหนูจะมีเป็นเสื้อโค้ทของป้าย เค ดับเบิลยู อี ค่ะพี่ มีลูกค้าอยากดูฮูดด้วย นะคะแม่เสียงจากก้องๆนิดนึงตอนนี้ไม่ติดไมค์แล้วไม่ติดไมค์เลยนี่สวยน้องเซนขึ้นรหัสให้ได้เลย เดี๋ยวหนูขึ้นรหัสให้นะแม่อันนี้ที่เห็นคืองานไหมพรม นี่นะ สวยอ่ะอันนี้แม่เดี๋ยวงานญี่ปุ่นป้ายแบบเนี้ยคือชัดเจนเลยใครจะเอาลูกใหม่สอเสือเก้าสองนะคะใครจะเอาลูกใหม่สอเสือเก้าสอง นี่สเวตเตอร์ไหมพรม โอเนวี่ค่ะ สองพันห้าร้อย ส่งฟรี วันนี้วันสุดท้ายนะคะลูกค้าจ๋าใครดูแล้วเฮ้ยอยากได้ก้อนใหม่ไปเปิดลุ้นลูกเดียวกลัวได้หัวไม่คุ้มเอาไปเลยเบิ้ลสองมีแขนสั้นด้วย
อันนี้ของซาร่าค่ะสวยมาก
นะคะ ซาร่าค่ะ อุ้ยสวยอันนี้ฉ่ำ อันนี้ฉ่ำเลยแบบนี้ ลูกค้า สองพันห้าร้อย ส่งให้ฟรี นะพี่จ๋าสวัสดีพี่ๆนะ วันนี้อาจจะแบบยังไม่ได้แจกส่วนลดนะแม่แต่ถ้าใครจะสั่งของกับหนูวันนี้หนูส่งฟรีหมดขอแค่ของราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ขึ้นไปแค่นั้นเลย
เออค่ะ
แบรนด์เอิร์ธจ้า นี่นี่งานเปีย นี่นะ งานเปียลูกค้าโอ้สวยเด้อ สวยเลิศเด้อคุณแม่ อันนี้อะไรวะนี่เหมือนสกัก นี่ สวยเหมือนกันไหมพรมหนา สามร้อยตัวพี่ รุ่นนี้เบอร์นี้นะคะสามร้อยตัวคละทุกแบบ นะคะนี่บาวนี้ standard แบรนด์ญี่ปุ่น
อุ๊ยเลสเกิน เลสเกิน
สีแดงคริสต์มาส
เออ
เออชุดนอนขนนุ่มพี่นาบีชุดนอนขนนุ่มหนูเหลืออยู่แค่สองก้อนเหลืออยู่ปะ เอ็ม แอล ดับเบิลยู สิบสองน้องเซนพี่ตั้งแต่โปรส่งฟรีลูกค้ามาตามเก็บเพียบเลยวันนี้ยังทันโปรส่งฟรีค่ะลูกค้า ยังทันอุ้ยขออิงงี้ทันโปรส่งฟรีนะ ลูกค้าจ๋า
เหลือสองกระสอบค่ะพี่พลอย
ขนนุ่มชุดนอนเหลือสองก้อนสุดท้ายพี่รีบไปสั่งเลยนะคะส่งฟรีให้นะพันเก้ารีบออเดอร์เลยค่ะพี่หมดตู้นี้ตู้ใหม่ยังไม่ชัวร์นะ ตู้ใหม่ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้มาหรือเปล่าแม่ต้องรอพันเก้าฟีด เอ็ม เค ยังเหลืออยู่ค่ะพี่สั่งได้เลยเดี๋ยวหนูทำรหัสให้เอาไหม นะคะ เจ สิบ เซนเซ เจ สิบ แม่เดี๋ยวหนูทำรหัส ซี เอฟ ตัว เจ สิบ ให้เอาไหมมีใครอยากได้ฟรีนะคะเผื่ออยากโอนเลยกลัวน้องแอดมินรวมยอดให้ไม่ทันอุ้ยน่ารัก นะคะเนี่ยเก้าศูนย์สองแม่ งานไหมพรมรวมอันเนี้ยส่งตีฟูได้สวย นะคะส่งตีฟูได้อุ้ยลายลายนั้นน่ารัก
น่ารัก ฟ้า
นี่อันไหนเออ
น่ารักมากเลย
น่ารักไหมมันรวมทุกอย่างเลยลูกค้าตัวไหมพรม นี่สวยอ่ะ ป้ายนะ นี่เสื้อขอบไม่มีของเลยค่ะพี่ เสื้อขอบไม่มีของเลยอันนี้อันนี้รหัสรีวิวอะไรรหัสรีวิวสอเสือเก้าหนึ่งค่ะพี่สาวก็รีวิวอันนี้สอเสือเก้าหนึ่งนะ สอเสือเก้าหนึ่งค่ะพี่ใครเอาพิมพ์มาได้เลย นะคะหรือเอาก้อนใหม่ก็สอเสือเก้าสอง นะขนนุ่มเท่าไหร่ถ้าตัวสเวตเตอร์ขนนุ่ม สองพันห้าร้อย ค่ะสเวตเตอร์ขนนุ่ม สองพันห้าร้อย อยากดูไหมแม่อยากดูอะไรคอมเมนต์บอกเลยอยากดูอะไรคอมเมนต์บอกเลยถ้าตัวไหนมีสต็อก พลอยเปิดให้ได้อีกพลอยเปิดให้นะคะลูกค้า แต่ถ้าตัวไหนเหลือน้อยแล้วอ่ะหนูอาจจะยังไม่ไม่เปิดให้นะแม่เพราะว่าหนูยังเคลียร์แชทไม่ถึงแบบแชทล่าสุดเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีลูกค้าเขาทักมาสั่งหรือเปล่าไงก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยกล้าเปิดถ้าตัวไหนที่เหลือน้อยนะคะลูกค้าจ๋าพี่ล่าชุดนอนขนนุ่มใช่ไหม เอฟ หนึ่ง พี่ล่าทักแชทเลยค่ะพี่ นะคะพี่ล่าพี่พี่ พี่ล่าพรพิษนะจ๊ะทักเลยฟีดเดี๋ยวหนูเปิดให้อยากดูฟีดกันอีกใช่ไหมเดี๋ยวหนูเปิดให้อีกพี่ฟีดหนูแอดมินฟีดล่าสุดเช็คสต็อกสองร้อยห้าสิบเมื่อวานใช่ไหม ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ เหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าลูกแรงมากเลยแม่คือภายในวันเดียวและหนูแถมโปรส่งฟรีให้ด้วยไงโปรส่งฟรีให้ด้วยเพราะฉะนั้นมันเก๋มากแม่ใครอยากเอาฟีดพันเก้านี่นี่เห็นไหมฟีดพันเก้าใครอยากได้พิมพ์จอจานหนึ่งศูนย์เลยค่ะฮูดญี่ปุ่นหญิงนะคะมีของค่ะตัวเองฮูดหญิงมีของ สามพันเก้าร้อย ส่งฟรีเหมือนกันไหมพรมแขนสั้นไม่มีของเลยค่ะตัวเองเก้าศูนย์สองนะลูกค้าไหมพรมรวมลูกนี้ใครจะเอาเอ่อสอเสือเก้าหนึ่งนะคะลูกรีวิวใครจะเอาลูกใหม่ไปสอเสือเก้าสองเลย เค ดับเบิลยู อี นะแม่นะไปต่อเอา เอา เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสองอันนี้ แม่เดี๋ยวหนูเปิดแจ็คเก็ตกันหนาวอีกแม่